ที่สุดในร่างกายเราก็จะถูก reform ใหม่นะ reform มาใหม่ reform ใหม่แล้วก็จะทำการซ่อมแซม repair ทุกๆอนุภาคในร่างกายเราทุกๆเซลล์ทุกๆโมเลกุลนะ นั้น ก็ ตอนนี้ในแต่ละวัน ก็ โน้ม กุศลเข้ามาบ่อยๆ MSR มีสติ MSR ว่างแล้วก็ทำงานด้วยความว่างนะทำงานด้วยความว่างจากโลภโกรธหลงทั้งหลายทำงานด้วยความว่างจากกิเลสทั้งหลายนะ ความว่างจากความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนของเรานะ ว่างแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ จะพูดว่าว่างน้อยรวยน้อยก็ไม่ใช่นะบางที เอาก็ว่างเท่าที่เราว่างได้นะว่างให้มากๆนะ อย่าคือตอนเนี้ย ก็ฝากไว้ว่าอย่าไปยึดเรื่องภาษาให้มากเพราะว่า ภาษาสมมุติเดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเรื่องของควอนตัมเรื่องของ พลังงานตรงนี้นะ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นภาษาสมมุติขึ้นมาทั้งนั้นนะ พลังงานจริงๆเนี่ยนะ มันคือพลังงานที่เราสัมผัส มันคือพลังงานที่เราได้หายได้คลายนั่นแหละคือพลังงานมันทำงานแบบนั้น นะ ฉะนั้นถ้าเราไปฟังในเรื่องของพลังงานควอนตัมพลังงานควอนตัมอะไรเงี้ยนะ ในภาษาสมมุติของคนอื่น ที่ไม่ใช่ในระบบ MSR เนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายหมดเลยนะ ก็ลองก็ เราต้องเข้าใจว่า เราก็มาเปรียบเทียบดูเนาะเปรียบเทียบดู ถ้าได้ฟังนะแต่ถ้าไม่ฟังก็อย่าไปสนใจนะเพราะว่า มัน ภาษามันมากเหลือเกิน แล้วก็เรื่องสมมุติเรื่อง ที่ ปรุงแต่งขึ้นมามันก็มากขึ้นมาอีกนะ บางทีก็ปรุงว่าพระพุทธเจ้าเป็น มนุษย์ต่างดาวบางทีก็ปรุง อะไรอ่ะเยอะแยะมากมายอ่ะมันคือของเก่ามันจะหนีหายไปหมดอ่ะนะเราพยายาม รักษา นะ คำสอนของพระพุทธองค์ไว้นะ ขันธ์ห้ารูปนามไตรลักษณ์มันก็อยู่ตรงนี้ท่านอยู่ตรงนี้ นะท่านไม่ได้ไปไหนเลย นะ ไม่มีอะไรสำเร็จที่นอกเหนือไปจากขันธ์ห้า นะ คนเรานี่สำเร็จในขันธ์ห้าอยู่แหละมันไม่มีนอกเหนือไปจากนี้นะ นั้น วันนี้
หนูว่าซื้อพวกอะไร
มาสเตอร์ก็
ก็นั่นแหละครูให้เอาไปเหรอ ไม่ ไปซื้อไปซื้อ
โมเมปิดไมค์โมเม
ไม่เป็นไร ก็ ทุกคน รู้ สักแต่ว่ารู้ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ยินได้เห็นได้ฟังตามความเป็นจริง มันมีเหตุปัจจัยนะทุกอย่างเป็นเหตุปัจจัยเนาะ ก็ขอให้ทุกคน ทำทุกวัน กุศล โน้มกุศลทุกๆวันแล้วก็อยู่กับความว่างๆให้ได้ อยู่กับความว่างๆให้ได้ คำว่าวิเวกจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องเงียบนะ วิเวกใจวิเวกมันอยู่ที่ใจที่กายหรือวิเวกที่หูหรือวิเวกที่ ตาหรือวิเวกที่ใจมันวิเวกอะต้องไปเข้าใจคำว่าวิเวกนะในทางพุทธศาสนาเรานะให้เข้าใจ วันนี้ก็ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะที่ทุกคนเคารพนับถือ มาดลบันดาลนะ ให้ทุกคนสำเร็จ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม เป็นโรคก็หายจากโรคภัยนะ เป็นจนก็หายจากความจนนะเป็นรวยก็รวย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 ขึ้นไป นะขอให้สำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดีนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปด้วยนะครับ สวัสดีทุกคน
สาธุสาธุเจ้าค่ะน้อมน้อมเจ้าค่ะ นมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะก็ตอนนี้ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะวันนี้จะได้เช็คอินกันหลายๆคนเนาะก็คือว่าทุกคน ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย MSR 3 ครั้งเนาะแล้วก็จะให้ใช้วันนี้จะให้ motto นะ motto ของ MSR นะคะ MSR 3 ครั้งแล้วก็พลัง3 ครั้งแล้วก็สำเร็จ3 ครั้งนะ MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จแล้วก็เช็คเอาท์ออกเลยค่ะเชิญค่ะลองดูนะเรียกพลังเรียกพลังค่ะ เชิญค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จ
จ้า MSR ค่ะดีงามค่ะ เลย
MSR เช็คอินค่ะแม่ พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จเจ้าค่ะ
จ้า MSR ค่ะ
MSR
MSR MSR พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ค่ะ เอาแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อยพลังแรงๆหน่อย เอาเต็มที่
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
นี่แหละเอาว่า
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ยินดีค่ะ
MSR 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 พลังพลังสำเร็จสำเร็จ
จ้า
MSR MSR
พลังพลัง
พลังพลัง
สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จ
จ้า
สำเร็จสำเร็จ
โอ้ยสำเร็จสถานเลย
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จค่ะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
สำเร็จสำเร็จ
ดีงามค่ะ
SR MSR MSR พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีด้วย
MSR MSR พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
จ้า
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จครับ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ MSR ค่ะ MSR ค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จครับ
MSR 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 พลัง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 สำเร็จครับสำเร็จครับ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
MSR ค่ะ ดีงามค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จค่ะ
จ้าสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จเจ้าค่ะ
จ้าสถานสะเทือนเลยค่ะโอเคค่ะ
MSR
MSR MSR MSR สำเร็จสำเร็จสำเร็จ พลังพลังพลัง
พลัง
ครับ
พลังพลังค่ะจ้าเชิญค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
โอเคค่ะสถานสะเทือนค่ะนี่ค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จเจ้าค่ะ
จ้ายินดีด้วยยินดีด้วยค่ะ
MSR
MSR MSR MSR พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จเจ้าค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ MSR ค่ะสำเร็จค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จครับ
ค่ะค่ะ MSR ค่ะดีงามค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จค่ะ
จ้าสำเร็จสำเร็จค่ะ
MSR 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 พลังพลังพลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้าสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ สำเร็จสำเร็จค่ะ ดีงามค่ะ เอาเลย เชิญค่ะ
MSR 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 พลัง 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 สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จค่ะ
ค่ะสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ
MSR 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 พลัง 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 สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จค่ะ
จ้าสำเร็จสำเร็จค่ะ
MSR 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 พลัง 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 สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จค่ะ
ค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะ ดีงามค่ะ พูดแล้วขนลุกนี่ยิ่งดีงามไปใหญ่เลยนะเนี่ย เออ ดีงาม ยินดีด้วยทุกคนค่ะ ยินดียินดีค่ะ
MSR MSR พลัง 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 สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จเจ้าค่ะ
ค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะ ดีงามค่ะ
MSR.